วิธีการเพิ่มเพื่อน LINE OA ฝนหลวงเช็คแล้ง สามารถเพิ่มเพื่อนได้ด้วย LINE ไอ ดี แอท ฝนหลวงเช็คแล้ง หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ หลังจากเพิ่มเพื่อนเรียบร้อยแล้ว กดไปที่แชท จะพบกับเมนูของ LINE OA ฝนหลวงเช็คแล้ง กดไปที่แจ้งข้อมูล หากยังไม่ได้เชื่อมต่อบัญชี จะมีปุ่มให้กดเพื่อเชื่อมต่อบัญชีค่ะ หลังจากนั้นให้กรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของท่าน และกดเชื่อมต่อได้เลยค่ะ เมื่อเชื่อมต่อบัญชีได้สำเร็จแล้ว จะมีข้อความแจ้งตามรูปค่ะ วิธีการแจ้งข้อมูล กดไปที่เมนูแจ้งข้อมูล กดที่กรุณาส่งตำแหน่งของคุณ กดแชร์ กดปุ่มเพื่อเปิดหน้าแจ้งข้อมูล กรอกข้อมูลปริมาณน้ำฝน ภาพถ่ายขณะฝนตก เลือกทิศของภาพถ่าย กดถ่ายภาพและกด Use Photo ภาพถ่ายการเพาะปลูก เลือกชนิดของพืช กดถ่ายภาพและกด Use Photo ภาพถ่ายท้องฟ้า เลือกทิศของภาพถ่าย กดถ่ายภาพและกด Use Photo ระบุความต้องการน้ำ กดบันทึกข้อมูล ระบบบันทึกข้อมูลสำเร็จ วิธีการขอรับข้อมูล กดขอรับข้อมูล กรณีเลือกปริมาณฝนสะสมรายวัน กดที่กรุณาส่งตำแหน่งของคุณ กดแชร์ จะได้รับข้อมูลตอบกลับดังรูป กรณีเลือกฝนสะสมรายสัปดาห์ กดแชร์ จะได้รับข้อมูลตอบกลับดังรูป กรณีเลือกปริมาณความต้องการน้ำของพืช กดแชร์ จะได้รับข้อมูลตอบกลับดังรูป กรณีเลือกสภาพการขาดน้ำในดิน กดแชร์ จะได้รับข้อมูลตอบกลับดังรูป กรณีเลือกแผนการปฏิบัติการฝนหลวงประจำวัน จะได้รับข้อมูลตอบกลับดังรูป กรณีเลือกผลการปฏิบัติการฝนหลวงประจำวัน จะได้รับข้อมูล